คนครับ ตรงนี้ครับผม วันนี้เข้าเวรครับ มาเจอเด็กๆ ครับ เอามา มา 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 เอามา มา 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 ลูกมา เอามา มา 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 เอามา มา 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 เอามา มา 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 ลูกมา เอามา มา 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 เอามา มา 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 เอามา มา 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 เอามา มา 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 เดี๋ยวต้องหาถ้วยที่มีจานรองแล้วก็น้ำนะครับผม ต้องหาที่มีแบบ มันมีมดอ่ะ ผมต้องหาถ้วยที่มีจานรองแล้วนะ เออ ผมนึกออกแล้ว เดี๋ยวจานสถานี เออ ไม่ใช่ถ้วยนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปเอาถ้วยมาใหม่กันครับ แล้วใหม่คลิปหน้าผม ผมไปเอาถ้วยมา มากัดหลบ โอ้ย ผอม ผมไปเอาถ้วยก่อนครับผม แล้วใหม่คลิปหน้าครับ แป๊บนึงครับ ครับ เดี๋ยวผมไปเอาถ้วยเล็ก เอาปิ๊กปีลูก เอาปิ๊กปีนะลูกนะ ปีลูกนะ ปิ๊กปี เดี๋ยวไปเลี้ยงนะลูกนะ เดี๋ยวผมไปเอาถ้วยมาก่อนครับนะครับ ถ้วยแล้วก็จานรอง สวัสดีครับ